ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในระเบียบกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในคลิปนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดคุยกันว่าผู้ที่จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับวันนี้เนี่ยก็มีการเตรียมความพร้อมที่จะเลือกตั้งในส่วนของเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าผู้ที่จะสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยสามารถใช้จ่ายในเรื่องของอะไรได้บ้างเกี่ยวกับการเลือกตั้งเราจะได้ไม่ทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับ ประเภทของค่าใช้จ่ายของผู้สมัครรับเลือกตั้งท้องถิ่นที่สำคัญเนี่ยก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับเช่น หนึ่ง ค่าสมัครรับเลือกตั้งและค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการสมัครรับเลือกตั้ง สอง ค่าจ้างแรงงาน สาม ค่าจ้างทำของ สี่ ค่าโฆษณาในสื่อต่างๆ ห้า ค่าจัดทำป้ายเอกสารสิ่งพิมพ์ต่างๆที่ใช้ในการโฆษณาหาเสียง หก ค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ เจ็ด ค่าจัดซื้อเช่าวัสดุอุปกรณ์สำหรับใช้ในการหาเสียงเลือกตั้ง แปด ค่าเช่าสถานที่และค่าตกแต่งสถานที่ เก้า ค่าใช้จ่ายในการเดินทางได้แก่ค่าเช่ายานพาหนะ สิบ ค่าสาธารณูปโภค สิบเอ็ด ค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ช่วยหาเสียงได้แก่ค่าอบรมค่าอาหารและค่าเครื่องดื่ม สิบสอง ค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้วนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างของค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งนะครับซึ่งในวงเงินเกี่ยวกับการใช้จ่ายการเลือกตั้งเนี่ยเขาก็จะมีประกาศ ของกกต.ในการกำหนดไว้นะครับว่าสามารถใช้ได้ในวงเงินเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ